ไอ้ด่างครับหลวงปู่ ไอ้ด่าง ครับ ไม่เจอนานแล้ว เป็นปีๆเลยนะ
โอ้พี่ด่าง มาออกมาโชว์ตัวตรงๆนะพี่ด่าง เดี๋ยวมาไม่เจอกันนาน
อืม ไอ้ด่างไอ้ด่าง
แล้วหันหน้ามาตรงๆเลย เออ นึกว่าจะเป็นชื่อหูรูใหญ่ไม่ใช่แล้ว พี่ด่างใหญ่เลย
วันศุกร์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อ่า ตอนนี้ก็ พบเจ้าด่าง เจ้าด่างไล่ไม่เลิก แล้วก็เจ้าหูรู เจ้าหูรูกำลังเดิน มาหา
โลหมดแล้วเหรอ
เออ อ่า วันนี้เจอ ช้างใหญ่ทั้งคู่ อ่า สำหรับเจ้าด่าง ตัวที่เห็นนี้ก็คือตัวที่ อ่า ลุงแก้ว อ่า ท่านได้ ให้ความเห็นว่าเป็นช้างที่มีคชลักษณ์ครบถ้วน นะ อ่า เป็นช้างมงคล ที่มีคชลักษณ์ครบถ้วน <laughs> เออ <coughs> นี่จะเดินเข้าไปชายเขา สงสัย เพราะว่าเจ้าหูรูก็เดินมาข้างๆ เดินมาเมียงมองครับฝนก็ตกอีก เออ มันช่างดีอะไรขนาดนี้ เจ้าด่างนี้ไม่เจอกันนานมาก สักสองปีได้ อ่ะ ยังคิดถึงอยู่เลยว่าเขาหายไปไหน แต่ก็เจอจนได้อ่านู่นก็เจ้าหูรู ไปแอบรออยู่นู่น
อ๋อคนไทยเจ้าด่าง
เออ
กดโทรไอ้ วิดีโอละมั้ ดูด่างให้ออกมาใหม่ดิ
เออ
โอ้โหเริ่มยกดูเริ่มกดวิดีโอ
เนี่ยเจ้าหูรูไปนู่นละ อ่าสำหรับ เจ้าด่างเนี่ยปกติแล้วเมื่อก่อนถ้าเราเจอเขาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็จะเจอช้างโขลง อ่าแต่เผอิญว่าโขลงที่เคยตามเจ้าด่างอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ บ้านทุ่งนางควร นะชุดของแม่ส้มแม่แหว่งอยู่บ้านทุ่ง อ่า นี่คือลักษณะของ เจ้าด่างนะเพราะว่าใครเข้าใกล้ไม่ค่อยได้หรอก เพราะว่าเวลาไล่เนี่ยเขาไล่จริง ไล่ไกล อ่าถึงมีฉายาเจ้าด่างไล่ไม่เลิก เออ อ่าก็มะม่วงต้นนั้นยังมีพอได้กินนะแต่ว่ารสชาติคงไม่ดีเท่าต้นที่หูรูกินเมื่อสักครู่ เออ เขย่าเขย่า กินมะม่วง อ่าตอนนี้ผลไม้ก็จะเหลือแค่มะม่วงกับซ่านสองอย่าง นะที่เขายังกินอยู่ โอ้โหยุงเยอะจริง อ่าโชคดีมากเลยวันนี้ที่ออกมา ห้าโมงกว่าละถึงออกมาก็ มาเจอทั้งเจ้าด่างทั้งเจ้าหูรู อ่าเป็นโอกาสที่ดี อ่าเจ้าสองรูก็ยังอยู่ใกล้ๆเนี่ยนะ เออ <laughs> ก็หลวงปู่ก็เข้ามาชม หูรูก็ยังเดินอยู่ใกล้ๆ เจ้าด่างนี้เป็นช้างสวยจริงๆนะเป็นช้างที่ถือว่าเป็นช้างที่สวยมากมีคชลักษณ์ที่สมบูรณ์จริงๆไม่ว่าจะเป็น กิริยาอาการในเรื่องของการกิน กินละเอียดอ่อนกินละเมียดละไม ไม่ตะกะตะกาม เรื่องของการเดิน ย่างเท้าสุขุม รอบคอบ ไม่ อะไรเขาเรียกว่าอะไรคือเดินอย่าง มี มีคุณสมบัติผู้ดีอ่ะ เออผู้ดีเขาเดินกันเขาก็เดินอย่างช้างที่มีคุณสมบัติผู้ดีไม่ไม่เร็วไม่ กระโชกโคกคากไม่ตื่นตระหนก อ่าเป็นช้างที่นิ่งนะเป็นช้างใหญ่ที่ ไม่มีศัตรูตามธรรมชาติแล้ว อ่าเนี่ยก็เดินเข้าไปหาหูรู แต่ว่าการที่เข้ามาชม ช้างลักษณะนี้ต้องทิ้งระยะให้ให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าระยะไม่ได้นี่อันตรายสูงนะก็เดินเข้าไปหากันแล้ว เดี๋ยวก็จะไปดักตรง ข้างนอกนู่นไปริมสระน้ำละ เออ